ผมชื่อประสิทธิ์ชูดอนหวาย อายุ หกสิบสอง ปี มีอาชีพขับรถแท็กซี่ครับ เช้าต้องออกรถตั้งแต่ตีห้า อยู่บนรถ เกือบสิบชั่วโมง เวลาขับรถก็รถติด มันเหนื่อยมาก มันเมื่อยไปหมดทั้งเนื้อทั้งตัว แขนขา โอ้ยมันแสนจะทรมาน มันต้องใช้ขาเหยียบคลัตช์เหยียบเบรกเหยียบคันเร่ง มันก็เลยปวดเข่าปวดขา เดินลำบากมาก เดี๋ยวนี้ดีขึ้นแล้ว ลูกสาวอ่ะมันซื้อพวกคอลลาเจนมาให้กินเนี่ย วันนี้เลยครับ Collamate Type ทู เป็นคอลลาเจนทำจากปลาไม่คาวเลยบำรุงหัวเข่า ตอนนี้สบายแล้วกินมาได้สักพักหนึ่งระยะหนึ่ง โอ้ยมันดีขึ้นมากเลยครับ ขับรถก็ไม่เจ็บเข่า เดินเหินนี่สบายมากเลยครับ แนะนำเลยนี่
สอบถามหรือสั่งซื้อโทร ศูนย์สอง หนึ่งสองสาม สามแปดหกศูนย์ หรือกดส่งข้อความได้เลยค่ะ